นี่คือเหรียญ10 สตางค์พ.ศ. 2500 ที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่200 สูงสุดถึง 10,000 บาท ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่เพื่อนๆของเราส่งมานะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับมาจากจังหวัด ลพบุรีนะฮะมาจากบิ๊กซีลพบุรีนะฮะรหัสไปรษณีย์ 15000 นะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมใครที่มีก็สามารถที่จะมาขายให้ผมได้นะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในนามผู้ดูแลเพจรับซื้อเงินโบราณแบงก์เก่ากริชโบราณอยู่ปัตตานีนะครับก็ ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับผมนะฮะเนื่องจากวันนี้มีเพื่อนๆส่งของมานะครับผมก็เลยทำการรีวิวนะฮะ ก็ เป็นเหรียญที่ หลายๆท่านอาจจะคิดว่ามันยังไม่มีราคานะแต่ที่จริงมันมีราคานะครับนั่นก็คือเหรียญ10 สตางค์ 2,500 นะครับผมนะหางยาวราคาเริ่มต้นอยู่ที่200สูงสุดถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะอันนี้มาจาก ชลบุรีนะครับผมนะมาจากชลบุรีโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาทำการแกะเลยนะครับผมนะ ก็ เฮ้ย อ๋อไม่เป็นไร <laughs> ขาดก็ขาดไป ก็ เรามาดูก่อนนะครับว่า ตรงตามที่ เราตกลงกันหรือเปล่าหรือ หลังจากที่ผมให้ดูแล้วก็ผมก็จะอธิบายรายละเอียดนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะว่า เหรียญที่จะมีราคานี้มันต้องเป็นยังไงนะครับ โอเคเบื้องต้นน่าจะตรงกันนะครับผมนะนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆนะฮะ นี่ครับผม นี่คือเหรียญ10 สตางค์ปี 2500 นะฮะ นี่คือเหรียญ10 สตางค์ปี 2500 นะครับผมนะ10 สตางค์ปี 2500 นะครับผมซึ่งจะมีรายละเอียดยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดแบบชัดๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดแบบชัดๆ นี่ครับผมนะฮะนี่ฮะ นี่คือเหรียญ10 สตางค์ปี 2500 นะฮะเหรียญแบบนี้มีโอกาส มีราคา200ถึง 10,000 บาททำไมราคามันต่างกันนะเพราะว่ามันมี2เนื้อนะครับผมนะนั่นคือเนื้อทองเหลือง กับเนื้อทองแดงนะฮะเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างเนื้อทองเหลืองนะ เนื้อทองเหลืองนี่ผมไม่มีแบบ แบบตัวอย่างไงนะแต่ว่าผมมีแบบลักษณะแล้วกันนะเนื้อทองเหลืองก็จะออกมาแบบนี้นะจะออกมาสีนี้นะแต่เหรียญเหมือนกันหมดนะฮะเพียงแต่ว่าสีนะฮะจะออกมาเหลืองๆแบบนี้คือทองเหลืองคืออันนี้คือทองแดงนะฮะ เนื้อทองเหลืองเนี่ยราคาเริ่มต้นที่ นะครับ 2,000 สูงสุดถึง 10,000 บาท นะฮะเริ่มต้นที่ 2,000 สูงสุดถึง 10,000 บาท แต่ถ้าเป็นทองแดงเนี่ยราคาเริ่มต้นที่200สูงสุดถึง500 บาท แต่ก็10 สตางค์อ่ะอย่างน้อยมันก็ มีราคานะครับผมนะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม จะประมาณนี้ นะครับส่วนรายละเอียดนั่นคือ เลขตัวหนึ่งเนี่ยฮะหางเลขหนึ่งเนี่ยฮะ ต้องเป็นหางยาวถึงจะมีราคานะครับผมต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับถึงจะมีราคาเนี่ยต้องยาวแบบนี้ถึงจะมีราคา แต่ถ้าหางสั้นเนี่ยยังไม่มีราคานะครับผมนะแต่ถ้าหางสั้นยังไม่รับซื้อนะครับผมนะไม่ใช่ว่าไม่มีราคาก็มีคนเล่นนะแต่ว่าผมยังไม่รับซื้อนะแต่ถ้าหางยาวแบบนี้ผมรับซื้อนะครับผมราคาเริ่มต้นที่200สูงสุดถึง 10,000 บาทแล้วแต่รายละเอียดนะฮะถ้าเนื้อทองเหลืองก็แพงหน่อยเนื้อทองแดงก็ อย่างที่บอกนะครับผมนะราคาหลักร้อยนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่เขาส่งมานะครับผมนะจาก นี้จาก ลพบุรีนะครับผมนะลพบุรี นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนที่ผมเปิดนะผมอ่านว่าอะไร <laughs> ลพบุรีนะครับผมนะฮะลพบุรี ผมอ่านว่าชลบุรีหรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้ นะครับ ใครมีก็สามารถมาขายให้ผมได้นะฮะใครมีก็สามารถมาขายให้ผมได้นะฮะ ก็อันนี้ผมได้มาเมื่อกี้นะครับผมนะก็ส่วนเหรียญอื่นๆก็สามารถมาขายให้ผมได้นะครับเหรียญอื่นๆก็สามารถมาขายให้ผมได้ นะฮะเป็นเหรียญต่างประเทศอื่นๆก็ซื้อนะเหรียญไทยแบบนี้ก็ซื้อนะครับผมนะเหรียญไทยแบบนี้เหรียญช้างสามเศียรนะฮะเป็นเหรียญมังกรหรือเหรียญนะฮะแบบนี้ก็มีราคานะครับผมนะเป็นเหรียญ ช้างตัวแบบนี้ก็มีราคานะครับ เหรียญ50 เซนเอ็ดเวิร์ดนะครับผมนะเป็นจมูกโตแบบนี้ก็มีราคานะครับก็เหรียญซาอุขนาดซาอุแบบนี้ก็ยังมีราคาเลยนะครับผมนะ3 รอบแบบนี้นะครับ3 รอบแบบนี้ นะเหรียญนกแบบนี้ก็มีราคานะ ส่วนดอลลาร์แบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับมีราคาอยู่แล้วหลายๆท่านก็อาจจะรู้นะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะเพื่อให้หลายๆท่านรู้นะครับว่าเหรียญ10 สตางค์แบบนี้มีราคา ขอบพระคุณมากครับ Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.